ทำไมเจถึงมาทำงานกู้ภัยครับ
ก็ผมเห็นพวกพี่ๆเขาทำกันครับทำความดี โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนผมก็อยากจะทำความดีมั่งเพราะว่า วัยรุ่นสมัยนี้ก็ไม่ค่อยที่จะทำความดีกันเลยมีแต่สร้างความเดือดร้อนสร้างความวุ่นวายครับ แข่งรถกันมั่งเป็นเด็กแว้นมั่งแล้วก็ ต่อยตีกันครับ ยกพวกตีกันก็ไม่ค่อยทำความดีครับอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งที่ ให้ผู้ใหญ่มองวัยรุ่นในแง่ดีๆมั่งครับ
แล้วในเวลาแบบกลางคืนแบบเนี้ยเจออกมาเจบอกกับพ่อแม่เจว่าไงครับ
ก็บอกเขาตรงๆครับขอออกมาทำงานกับพวกพี่ๆก็ไม่กลับดึกครับ ถึงว่าเรากลับดึกเช้ามาเราก็ต้องไปโรงเรียนได้ครับคือทำให้เขา รู้ว่าถึงจะออกมาก็ไปโรงเรียนก็ไม่เสียการเรียนครับยังปกติเหมือนเดิม ครับ